ไปไม่ถึงวันวิวาห์ คู่รักคนดังเลิกกันจริงตามข่าวลือ เคลียร์ชัดแบบไม่คาใจสำหรับเพลง ชนม์ทิดาที่ล่าสุดนั้นออกมาเปิดใจถึงข่าวลือการเลิกรากับแฟนหนุ่มเป๊ก เศรณี หลังคบหาดูใจกันมายาวนานถึง เจ็ด ปีเต็ม เพลงนั้นเผยว่าเมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกของคนเราก็อาจจะเปลี่ยนได้ แต่สิ่งที่เธอยึดเสมอคือความรัก ความเข้าใจ และการให้เกียรติ พร้อมบอกตรงๆว่าหากวันหนึ่งหมดรักหรือความรู้สึกไม่เหมือนเดิม ขอเพียงให้เดินมาบอกกันตรงๆ ไม่ต้องปล่อยให้บั่นทอนใจกันไปเรื่อยๆ เธอเล่าว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามที่เริ่มยอมรับก่อนว่าความรักไม่เหมือนวันแรกแล้ว ทำให้เธอช็อกและไม่ได้ตั้งตัวเพราะไม่ได้เผื่อใจมาก่อน แม้การลดรูปคู่จะเป็นสิ่งที่คนพูดถึง แต่ทั้งคู่ตกลงกันเองว่ายังไม่พร้อมและขอเวลาให้กันสำหรับประเด็นมือที่สาม เพลงนั้นยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยว ทุกอย่างเกิดจากความรู้สึกที่เปลี่ยนไป พร้อมย้ำว่าถ้าจะมีใครใหม่หรือรู้สึกต่อใคร ก็แค่มาบอกกันก่อนเพื่อไม่ให้เจ็บมากไปกว่านี้ ตอนนี้เพลงโฟกัสตัวเองมากขึ้น รู้แล้วว่าใครคือคนที่ยืนข้างเราจริงๆในวันที่อ่อนแอ แม้ยังไม่หายดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กำลังเดินหน้าต่ออย่างมั่นใจ เธอทิ้งท้ายด้วยว่าสถานะตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแม่ก็ทำหน้าที่ดีที่สุดคือคอยถนอมใจลูกเสมอ ร่วมส่งกำลังใจให้นะคะ ยังไงเข้มแข็งไวๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ